ตื่นเช้ามากะเข้าสู่โหมดเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะทุกคน ว่าแล้วมื้อนี้อากาศก็คือดีบักคักเลย ลมพัดเย็นว่อยๆปานเดือน สิบเอ็ด เนาะ เบิ่งเฮาเปิดหน้าต่างไว้ลมก็คือพัดจนผ้าม่านปลิวแบบนี้เลยแหมทุกคน ขนาดว่าอากาศดีก็ยังพากันเปิดแอร์เฮ็ดงานคือเก่าเนาะ ว่าแล้วมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งการเฮ็ดงานของเฮาเนาะทุกคน ว่าแล้วตอนเฮามาเกาหลีใหม่ๆก็คือบ่เคยรู้เลยเด้ทุกคนว่ามันมีงานโรงแรมเนาะ รู้แต่ว่ามันมีงานสวนงานฟาร์มงานโรงงานแบบนี้เนาะ แต่งานที่เฮาเลือกมานะก็คืองานสวนทุกคน เพราะสมัยอยู่บ้านก็คือพากันเฮ็ดแต่ไร่แต่สวนเนาะ ก็เลยเลือกเป็นงานสวนเพราะว่าเฮาน่าสิเป็นแบบนี้แหมแต่พอมีคนแนะนำให้เฮาลองมาเฮ็ดงานโรงแรมเบิ่งเท่านั้นแหละทุกคน เขาบอกว่าถ้าเฮ็ดเป็นแล้วมันก็คือสิง่ายแบบนี้เนาะ แต่ตอนนั้นเฮาก็คือยังแบบยังชั่งใจอยู่เนาะบ่รู้ว่าสิมาบ่มาแบบนี้แหมเพราะเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นแม้แต่ปูที่นอนแบบนี้ก็ยังบ่เป็นแหมทุกคนพอแต่ได้มาเฮ็ดแล้วก็คือติดใจแม่ความเขาบอกเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เฮ็ดแล้วมันสิติดใจ เพราะว่างานนี้มันบ่ได้ตากแดดแหมพอแต่มาลองแล้วก็ติดใจแม่ความเขาเว้านั่นล่ะทุกคน ตอนตะกี้เนาะตอนพากันมาหัดใหม่ๆอ่ะปูผ้าห่มแบบนี้ก็คือพากันเฮ็ดสองคนแหมทุกคนเฮ็ดคนเดียวบ่เป็นเด้ต้องพากันจับคนละส้นแบบนี้แหมส่วนซุมื้อนี้แล้วก็คือชำนาญแล้วเนาะพอแต่ชำนาญแล้วก็คือแบบรู้สึกว่ามันง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่คู่มือแหมส่วนแต่ละห้องนะเฮาก็สิใช้เวลาเฮ็ดอยู่บ่เกิน สิบ นาทีเนาะถ้าเกิดว่าห้องใดที่มันบ่รกแฮงเด้ถ้าเกิดว่าห้องใดรกแฮงๆนี่ก็คือสิกาย สิบ นาทีอยู่ดอกทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่หลายเนาะถ้าเกิดลูกค้าบ่หลายเฮาก็สิเฮ็ดไปแบบช้าๆถ้าเกิดว่าลูกค้าหลายเนี่ยก็คือห้านาทีนี่ก็คือต้องแล้วเลยทุกคนเพราะว่าบ่ให้ลูกค้าเพิ่นท่าหึงเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่หลายเนี่ยเฮาก็คือไปเรื่อยๆเนาะคือจังมื้อนี้แหละทุกคนมื้อนี้ก็คือลูกค้าเพิ่นบ่หลายเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดไปแบบช้าๆไปเนาะก็เลยได้มีเวลามาถ่ายวิดีโอว่าแล้วพ่อบ้านของเฮาก็คือเฮ็ดบ่อนอนจนแล้วแล้วเนาะส่วนเฮาน่ะก็คือยังบ่ได้เข้าไปเฮ็ดในห้องน้ำเลยเพราะว่าเฮาก็คือสิแบ่งหน้าที่กันเนาะพ่อบ้านนี่ก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับบ่อนอน ส่วนเฮาน่ะก็สิเข้าไปเฮ็ดอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าขยะนี่ก็สิเก็บซอยกันว่าแล้วเฮาก็ไปหาเฮ็ดในห้องน้ำของเฮาก่อนเนาะทุกคนพอแต่ย่างเข้ามาก็คือเห็นฝาชักโครกปิดไว้แบบนี้เฮาก็คืออย่าฟ้าวไปเปิดฝามาเด้ทุกคนเฮาก็คือต้องกดซะก่อนเนาะพวกเกาหลีมักใช้ห้องน้ำแล้วบ่กดแต่มักปิดฝาไว้แบบนี้พอถ้าเฮากดไว้แล้วเฮาจังสิเปิดเนาะถ้าเกิดว่าไปเปิดเลยนี่ก็คือเดี๋ยวเฮาสิเจอแจ็คพอตแบบนี้แหมว่าแล้วก็ขอโตไปเฮ็ดหน้าที่ของเฮาก่อนเด้อทุกคน